มื้อนี้พามาเบิ่งเด็กน้อยเลี้ยงเลี้ยงแพะแพะบ่แพะหรือแกะแพะเนาะสองตัวนี่คุ้นเนาะคือกัน
แต่มันมันไม่ตายมันรอดได้สี่ตัวมันตายไปสองตัว
โอ้ตายไปสองตัวแล้วมันอยู่บ้านอยู่คุ้นเคยกันดีไหมนี่เหมือนเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวไหม
เหมือน
เหมือนเห็ดคอกบ่เห็ดคอกให้อยู่บ่หมดได้เห็ดบ่
ทำ
ฮะทำ
ทำ
มันดื้อบ่อยู่บ้าน
ดื้อ
มันชื่ออะไรเบิ่งนี่
ชื่อกล้วยหอมกับกระเตี๋ยว
ไหนก๋วยเตี๋ยวกันไหนตัวขาวตัวขาวชื่อก๋วยเตี๋ยวตัวนี้คือกล้วยหอม
ใช่
โอ้ยจากเดือนเลยเนาะนี่เนาะสี่เดือนได้ไหมนี่
ได้แหละ
มันมากินอันต้นกระถินเนาะเอิญมันมาหาแหน่เอิญมันมาเบิ่งมันสิมาหาบ่นี่
ไม่
บ่มาหาเลยเนาะเวลาเอิญซื้อมันมันหันมาบ่ล่ะหันมาหาอยู่
แต่ถ้าคนอื่นเรียกมันไม่หัน
เหรอแล้วน้องอะไรชื่ออะไรแล้วเรา
พิมพ์
พิมพ์ลองพิมพ์ลองเรียกสิพิมพ์เรียกสิก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวนี่
ปล่อยมันกินไป
ปล่อยมันกินไป
เฮ้ย
แล้วแต่มื้อเช้าล่ะเอาพามันไปกินที่ไหนมั่งอ่ะ
ให้มันเดินไปกินเองแล้วก็เดินไปดูมัน
เหรอ อืมเดินไปกินแต่มันไม่ไปไกลใช่ไหม
ต้องให้มันกินอยู่ตรงนี้
เออดีนะ
ถ้ามันไปอื่นต้องไล่กลับมา
เดี๋ยวมันจะหลงแล้วมันจะไปเรื่อยใช่ไหม
แล้วมันก็จะหลง
อืม
ไปเรื่อย
หลงไปเรื่อยมันไม่ค่อยดื้อเท่าไหร่มั้งหลงไปเรื่อยแพะเด้นี่แถวนี้เขาเลี้ยงแพะกันอันนี้ลูกลูกมันเป็นอย่างภูเขาเครื่องไม่ไหวบ้านมั้งฮะ
อยู่ข้อ แม่มันไม่ให้กินนม
เหนือแม่ไม่ให้กินนม
เลยต้องเอามาเลี้ยงอยู่นี่
แล้วมีนมกินไหมอยู่บ้านน่ะ
ไม่ให้มันกินเกษตร
ให้มันกินแต่ผักกระเสกเอา
ไม่ต้องให้กินนม
โอ้
แต่ตัวตามันกินน้ำในแก้วได้แล้วแต่
โอ้กินน้ำกินน้ำในแก้วเป็นแล้ว
ใช่แต่ขาวมันยังกินน้ำในขวดนมอยู่เลย
โอ้
มันยังกินไม่เป็น
อืมเลี้ยงง่ายเนาะบ่ดื้อเนาะคือกันกับเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเนี่ยดื้ออยู่บ่
ดื้อ ใช่
มันเป็นยังไงจังว่ามันดื้อ
มันกวน
มันกวนเวลาเรานอนเรานั่งเล่นนี่เหรอ
ใช่
<laughs>
หนูนี่แหละไปกวนมัน
เหรอ
แล้วมันมาเหยียบยาง
มันกวนเราหรือเรากวนมัน
หนู
เหรอ
หนูกวนมัน
เหรอพิมพ์น้องพิมพ์เหรอไปกวนมันไปทำยังไงไปไปเตะไปจับมันเหรอ
ไปกอด
ไปกอดมัน
ใช่แล้วก็
เออ
นั่งนอน
อ
กอดมันืไปหอมอันนู้นอันนี้
ม อ่ะ ก๋วยเตี๋ยวกับอะไรนะ
กล้วยหอม
กล้วยหอมก๋วยเตี๋ยวกับกล้วยหอมสีขาวคือก๋วยเตี๋ยว
ใช่
สีแดงแดงเอียงออกแดงแดงนี่กล้วยหอมนี่กล้วยหอม มัน
นี่
มันเป็นพี่น้องกันบ่
น้ำ
มันลูกตัวเดียวกันครับแม่เดียวกันบ่
ไม่
เหรอ
คนละแม่
คนละแม่ เออ
ไม่ลูกมันไง
เข้าท่าเข้าท่า
คือเอามาเลี้ยงไว้ยังแม่ไม่อยู่กับแม่มันแม่มันอยู่ไหน
แม่ไม่ให้กินนม
อ๋อ
มันออกสามตัว
มันออกสามตัวแล้วอีกตัวหนึ่งไปไหนอ่ะ
สองตัว
สองตัว
ใช่มันตายไปสองตัวถ้ามันไม่ตายก็อยู่สี่ตัววุ่นวายกันเลย
โอ้โห ถึงขนาดวุ่นวายเลยเหรอ
ใช่
หายอดกระถินให้มันกิน
หานะ มันจะไปโดนขาแผลตะของนะ
คนนั้นน่ะมากวนแพะ
อ๋อ
พิมพ์มากวนแพะ
อย่า
แพะไม่เคยกวนเขาหรอก
อืม อ๋อมันไม่มีแม่
มากล้วยหอม กล้วยหอมกล้วยหอม
มันมีแม่แต่ว่าแม่ไม่ให้กินนม
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวนี่ก๋วยเตี๋ยวนี่ตัวขาวๆนี่ก๋วยเตี๋ยวนี่
เลยเอามาเลี้ยงเองใช่ไหม
ก๋วยเตี๋ยวกินเก่ง
อืมก๋วยเตี๋ยวกินเก่ง
แล้วเวลานอนนอนที่ไหนอะ
ลูกเต็มเลยเต็มคอกเลย
เหรอเออ
แม่มีนิดเดียว
อืม เรามีหน้าที่เลี้ยงแพะ
ใช่ ต้องเดินตามไปทุกที่
ต้องดูแล กลัวหมากัดมันเนาะ
อืม
ใช่
นี่เจ้าของแพะได้นี่นั่งอยู่นี่
เฝ้าแพะ
มาเลี้ยงแพะนี่ มานั่งเว่ากันนี่ อายุจักปีแล้ว
เจ็ด
น้องพิมพ์ เจ็ด
เจ็ดขวบ
เจ็ดขวบมันคือตัวน้อยอยู่เนาะ
ปหนึ่งเด้อเจ็ดขวบครับเขาขึ้นปหนึ่งว่าแม่น
ถ้าอยู่ป หกแม่จะซื้อให้
อืม
อ๋อแม่อยู่ประเทศจีน
ใช่
เอาละซ้ำนี่ละ
โอ้ยจะไป
กดไหม
ไม่ต้องกด
ไหน
อืมอืม
นี่นี่ก๋วยเตี๋ยวนี่ก๋วยเตี๋ยว อันนี้กล้วยหอมนี่นี่โอ้ยกระดูกอ่อนๆนี่เจ็บจับเบิ้งกับกระดูกอ่อนก๋วยเตี๋ยวมานี่นี่ก๋วยเตี๋ยว
ไปไหนไปกิน
นี่นี่กล้วยหอมไอ้กล้วยก๋วยเตี๋ยว
ตัวนี้ก๋วยเตี๋ยวตัวนี้กล้วยหอม
กล้วย
ชื่อแล้ว
กล้วยหอมกล้วยหอม มันมันกัดบ่เป็นดินี่ เห็นมั้นี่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 กล้วยหอมนี่นี่กล้วยหอม
อืม ระวังมันร่วง
กระดูกอ่อนๆนึงเนาะ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
อย่าไปจับมันอย่าไปกวนมัน
เด็กน้อยอุ้มไม่ได้มันหนัก
อืมแม่น
ตัว
นี่อันนี้
อยู่
ขาว
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวนี่อันนี้ชื่อก๋วยเตี๋ยว